การเสด็จสวรรคตของพระเจ้าศรีสว่างวงศ์ เสียงระฆังจากวัดเชียงทองกังวานแผ่วเบาไปทั่วหุบเขา ผสมผสานกับเสียงไหลเอื่อยของแม่น้ำโขงและแม่น้ำขานที่มาบรรจบกันณนครหลวงพระบาง บรรยากาศในเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า นั้นเงียบสงบ แต่แฝงไปด้วยความตึงเครียดและความโศกเศร้าที่ปกคลุมอยู่เหนือพระบรมมหาราชวัง ภายในห้องบรรทม พระเจ้าศรีสว่างวงศ์กษัตริย์ผู้ครองราชย์ยาวนานกว่า ห้าสิบห้า ปี นานที่สุดในเอเชียณเวลานั้น กำลังทอดพระเนตรแสงสุดท้ายของรัชกาล พระองค์คือกษัตริย์ผู้รวมแผ่นดินลาวให้เป็นปึกแผ่น และนำพาประเทศผ่านพ้นสงครามโลกถึงสองครั้ง แต่เวลานี้ พระวรกายของพระมหาชีวิตอ่อนแรงลงด้วยพระโรคชราและโรคมะเร็ง เมื่อเวลาล่วงเข้าสู่ยามค่ำของวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ข่าวเศร้าที่สุดก็ถูกประกาศออกมาอย่างเป็นทางการ พระเจ้าศรีสว่างวงศ์เสด็จสวรรคตณพระราชวังหลวงพระบาง สิริพระชนมายุ เจ็ดสิบสี่ พรรษา ทันทีที่สิ้นเสียงประกาศ ทั่วทั้งหลวงพระบางตกอยู่ในความเงียบงัน ประชาชนชาวลาวที่รักและเทิดทูนพระองค์เปรียบเสมือนพ่อของแผ่นดิน ต่างพากันร่ำไห้ การสวรรคตครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการจากไปของกษัตริย์ แต่คือจุดสิ้นสุดของยุคสมัยแห่งความเป็นลาวเดิม ก่อนที่พายุแห่งสงครามเย็นจะพัดกระหน่ำรุนแรงขึ้น ตามโบราณราชประเพณีของล้านช้าง พระบรมศพของกษัตริย์จะไม่ถูกฌาปนกิจในทันที พระบรมศพถูกอัญเชิญลงสู่พระโกศทองคำขนาดใหญ่ ประดิษฐานณท้องพระโรงในพระราชวังหลวง เพื่อให้ประชาชนและข้าราชบริพารได้กราบไหว้และถวายความอาลัย ช่วงเวลานี้กินเวลายาวนานถึง สิบแปด เดือน ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อเตรียมการจัดสร้างพระเมรุมาตรและราชรถที่สมพระเกียรติที่สุดเท่าที่เคยมีมา เจ้าศรีสว่างวัฒนา ผู้สืบราชสันตติวงศ์ทรงรับหน้าที่แม่งานใหญ่ โดยมอบหมายให้เพียทิตตัน แล้วใครคือเพียทิตตัน ในสังคมหลวงพระบางยุคเก่า คำว่าเพียไม่ใช่ชื่อตัว แต่เป็นบรรดาศักดิ์ขุนนางระดับสูงที่มอบให้กับผู้มีความสามารถเป็นเลิศเฉพาะทาง คล้ายกับคำว่าพระยาหรือหลวงของสยาม ส่วนทิศมาจากคำว่าบัณฑิต หมายถึงผู้ที่เคยบวชเรียนมาก่อน และตันคือชื่อจริงของท่าน เพียทิตตันคือนายช่างใหญ่ประจำราชสำนักหลวงพระบางในช่วงกลางศตวรรษที่ ยี่สิบ ท่านไม่ได้เป็นเพียงช่างแกะสลักไม้ แต่เป็นสลาหลวงผู้แตกฉานในศาสตร์ศิลป์ล้านช้าง ทั้งงานสถาปัตยกรรม งานลงรักปิดทอง และงานจิตรกรรม ท่านคือผู้กุมหัวใจของศิลปะสกุลหลวงพระบางในช่วงรอยต่อของยุคสมัย ราชรถนี้ถูกออกแบบเป็นรูปพญานาคราชเจ็ดเศียร สลักลวดลายปิดทองล่องชาด งดงามราวกับสัตว์หิมพานต์ที่มีชีวิต เมื่อถึงกำหนดการถวายพระเพลิงในเดือนเมษายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด เมืองหลวงพระบางเนืองแน่นไปด้วยคน ทั้งชาวลาวจากทุกสารทิศ และราชวงศ์รวมถึงทูตานุทูตจากทั่วโลก การที่พระเจ้าศรีสว่างวงศ์ทรงเป็นกษัตริย์ที่ครองราชย์ยาวนานที่สุดในเอเชียณเวลานั้น และลาวตั้งอยู่บนจุดยุทธศาสตร์ที่ร้อนแรงที่สุดของสงครามเย็น ทำให้งานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ กลายเป็นที่ชุมนุมของผู้นำและผู้แทนจากเกือบทุกขั้วอำนาจโลก ภาพที่ตราตรึงที่สุดคือ ขบวนแห่พระบรมศพ ราชรถพญานาคขนาดมหึมา เคลื่อนตัวช้าๆออกจากพระราชวังหลวง มุ่งหน้าไปวัดธาตุหลวง เสียงกลองชนะและเสียงปี่พาทย์บรรเลงเพลงโศกดังระงมไปทั่วลาน ราชรถสีทองอร่ามสะท้อนแสงแดดยามบ่าย ดูราวกับพญานาคกำลังเลื้อยพาตวงวิญญาณของสมมุติเทพ กลับคืนสู่ยอดเขาพระสุเมรุ ณ ลานพิธี พระเมรุมาตรถูกสร้างขึ้นอย่างวิจิตรบรรจง ท่ามกลางดอกไม้จันทน์นับหมื่นที่ถูกวางลงเพื่อส่งเสด็จ เปลวไฟที่ลุกโชนขึ้นสู่ท้องฟ้าในวันนั้น เป็นสัญญาณบอกลาครั้งสุดท้ายต่อกษัตริย์ที่เป็นที่รักยิ่ง หลังจากพิธีถวายพระเพลิงเสร็จสิ้น พระอัฐิของพระเจ้าศรีสว่างวงศ์ได้รับการอัญเชิญไปประดิษฐานณวัดธาตุหลวง ซึ่งเป็นวัดประจำรัชกาลของพระองค์ พระองค์ทรงบูรณะและสร้างสถูปไว้ แม้ควันไฟจะจางหายไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด แต่เรื่องราวของงานพระศพครั้งนั้นยังคงถูกจดจำเป็นในฐานะ งานศพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ลาวเดิม และราชรถพญานาคฝีมือเพียทิตัน ก็ยังคงถูกเก็บรักษาไว้ที่วัดเชียงทองโรงเมี้ยนโกฏจนถึงปัจจุบัน กลายเป็นมรดกทางศิลปกรรมชิ้นเอกที่เล่าขานถึงความรุ่งเรืองและความโศกเศร้าในคราวนั้นได้อย่างชัดเจนที่สุด
ในปัจจุบัน ราชรถเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวงศ์ยังคงถูกเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีที่โรงเมี้ยนโกศภายในวัดเชียงทองนครหลวงพระบาง ซึ่งเป็นอาคารไม้แกะสลักสีทองอร่าม ที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของสิม บนราชรถจะมีพระโกศทำจากไม้จันแกะสลักตั้งอยู่ เปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่เวลาประมาณ แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ค่าเข้าชมรวมอยู่ในค่าธรรมเนียมการเข้าวัดเชียงทอง ประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น กีบ นักท่องเที่ยวสามารถถ่ายภาพได้ แต่ห้ามแตะต้องตัวราชรถ และควรแต่งกายสุภาพเพื่อเป็นการให้เกียรติสถานที่และอดีตพระมหากษัตริย์